สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห รับบทผู้ถูกกระทำอีกแล้วนะครับ หมอลำซิ่งนะครับ เอาลูกเป็นโล่ป้องกันตนเองอีกแล้วนะครับ ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตนเองนั้นนะครับ ดีก็ช่าง ชั่วก็ช่าง ตนเองนั้นนะครับ เป็นผู้ทำขึ้นมาเองทั้งสิ้นนะครับ พอเจอกระแสดราม่าหนักๆ ก็เอาลูกมาเป็นเกราะป้องกันอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจสบายดีทูเดย์ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ดึงดราม่ากันอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ FC ทุกท่าน และก็ได้แชร์โพสต์ของติ่ง FC หมอลำนะครับ โดยมีข้อความว่า อย่าทำร้ายแม่ของพวกหนูอีกเลย ขอร้องสงสารพวกหนูบ้างนะครับ FC ทุกท่าน จะให้สงสารยังไงล่ะครับ ในเมื่อตัวแม่ขยันสร้างข่าวฉาวๆ พฤติกรรมที่ไม่ดีออกสู่สาธารณะตลอดเวลานะครับ ในเมื่อตนเองนะครับไม่รู้สึกตัวว่าทำอะไรลงไป โดยไม่เคยคิดโทษตนเองเลยนะครับ เมื่อนั้นก็ไม่มีวันที่จะสงบสุขได้นะครับ มันต้องหยุดที่ตนเอง หยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีของตนเองออกสู่สื่อสาธารณะนะครับ สงบปากสงบคำ อย่าปากแซบปากแจ๋วนะครับ ด่าแม่ FC นะครับ มันคือการทำลายตนเอง โดยตนเองเป็นผู้กระทำทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีใครทำร้ายเธอได้เลยนะครับ แต่ตัวเธอเองนั่นแหละ เธอมองไม่เห็นจุดด้อยที่ตัวเองทำนะครับ แล้วก็ได้มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ ในเพจสบายดีทูเดย์ เราเข้าไปอ่านกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ถ้าจะบอกว่าแม่พวกหนูทำตัวเองนะ ไม่มีใครทำร้ายแม่หนูเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า สมกับชื่อ FC ประสาทแดก ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดอกสีส้มทองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำตัวเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าใครไปทำอะไร ทุกวันนี้ยังงงอยู่ วางตัวดีสังคมก็ยกย่อง ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เพราะชีวิตเราไม่ใช่ชีวิตคนอื่น เราเลือกเองได้จะที่มืดหรือที่สว่าง เราควรมองตัวเราเองก่อนที่จะโทษคนอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีแต่พวกมึงที่ทำร้ายแม่มึงค่ะ อย่าเอาทุกอย่างมาเป็นดราม่า พักผ่อนกินข้าว อย่ากินหญ้า มันจะโง่ซ้ำซ้อน FC ชั้นอเวจีนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากูหัว ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะบ้าตาย ฮ่าฮ่าฮ่า ไผละแม่นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแม่ของหนูสงสัยเป็นบ้าหำนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเด็กบอกว่าอยากอยู่กับพ่อ FC จะรับได้ไหม อย่าเอาเด็กมาเกี่ยวค่ะนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีแต่แม่ไปทำร้ายคนอื่น จะเอาผัวสักร้อยไม่มีใครว่า แต่ไปทำร้ายว่าเจ้าของกระทำแม่หนูโคตรตอแหลเลยนะคะ แม่หนูโคตรตอแหลระยำไม่สมควรเรียกแม่ซ้ำไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเด็กพูดเองไม่ได้นะจ๊ะ แต่แม่ก็เกินไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใครทำร้าย ถามจริงๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอ้ยงืดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมกับฉายา FC สมองไหลจริงๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีใครทำร้ายใครได้นอกจากตัวเองจะทำร้ายตัวเอง จะดีก็ดีที่ตัวเองทำ จะชั่วก็ชั่วที่ตัวเองทำทั้งนั้น พาตัวเองไป อย่าโทษคนอื่น อย่าโทษสังคม ให้มองรอบๆตัวเองแล้วคิดเอง คิดได้เมื่อไหร่ คำตอบอยู่ที่ตัวเองนะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีทูเดย์นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตลอดเลยนะในการสร้างแนวรักลูกไปตั้งหลายวันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีใครทำร้ายแม่หนูค่ะ แม่หนูทำร้ายตัวเองนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วแม่ของหนูเคยสงสารพ่อของพวกหนูไหม ทำกับพ่อพวกหนูขนาดไหน แถมเขาจับได้โยกย้ายเงินไปคนเดียวไม่ให้พ่อหนูสักบาท สุดท้ายบอกรักลูก ลูกคือที่หนึ่ง แต่แม่หนูก็ยังหาพลังบวกมาเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตัวเขาอยู่ซื่อๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีทูเดย์นะครับ FC ทุกท่าน